สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาจจะเห็นแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้ iPad ถ่ายนะคะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วต้องย้อม
เพราะมันจะด่าง
ใช่ วันนี้ก็จะมาแพ็กการ์ดกัน
อ๋อ แล้วเราต้องทำยังไงดีนะคะ
แพ็กการ์ดแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ
มันต้องรอให้มันหมดไปอะครับ ถ้าสมมติอยากได้สีน้ำตาลหรืออยากได้สีแฟชั่นเพราะว่าสีติดผมขาวอะ มันดำอะครับมันเข้มมาก
อ๋อ
พอพอมันเข้มมากเราไปลงสีแฟชั่นนะครับมันจะไม่ค่อยไม่ติดมันจะไม่ติดมันจะไม่สามารถที่จะไปขัดสีผมดำได้
อ๋อค่ะ งั้นงั้น
อุ้ยทุกคน
ถ้าถ้าจะตอนนี้ก็คือเหมือนต้องย้อมเป็นแบบ
แป๊บหนึ่งของหล่น
ก็คือย้อมปิดย้อมปิดผมขาวที่เป็นผมสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยครับ
ปิดผม อ๋อได้ค่ะแต่ว่าที่ร้านมีไหมคะหรือว่าต้องกลับมาทางอื่น
มี ฮะมี
อ่าได้ได้ค่ะแบบนั้นได้เลยค่ะตามที่ช่างได้เลยนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ดำไป
ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับได้ครับ
โอเคทุกคน ไปไปไป ไปกันต่อ เราจะใช้เป็นแฟ้มการ์ด นี้ นะคะ อุ้ย งั้นเอาเป็น อันนี้เฮ้ย อันนี้ โพสอิทหายอะทุกคนเขาใช้ของเก่าก่อนได้ไหม ใช้ของเก่าก่อนนะคะ ของเก่าที่ยังไม่ได้ใช้เลย ของเก่าที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะมันก็แค่ติดอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนถุงให้เขาเลยละกัน อุ้ยมีตอนลงอะ เปลี่ยนการ์ดได้ไหมเปลี่ยนการ์ด เปลี่ยนการ์ดก่อนนะ เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ด เดี๋ยวเอาการ์ดอื่นทดแทนก่อน การ์ดนี้ ของใครอ่ะใส่เสื้อสีส้มๆใครไม่รู้แต่เอาเอาไปเถอะ เดี๋ยวหาคนอื่นให้นะ โอ๊ย เอาวารันแทนได้ไหม เอารัน เอารันแทนไปก่อน โอ้ย iPad ก็เกะกะมาก ใหญ่อะมันใหญ่ อย่าไม่อย่ามีตอนนอนนะ ไม่มี โอเค ไม่หยิบของแถมกัน นี่เป็นการลิซ่านะคะ อันนี้สต็อกมาใหม่ เอาไป กี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาไปแปดใบ นี่นะคะ อ่า เอาการ์ดอันนี้ไปด้วย นี่เป็นการ์ดแถม กล่องเก่ามากเลย อุ้ย อันนี้ อันนี้มีคนจอง มีคนจอง เอาไปแค่นี้ละ เอาแอนนาไปอีกสักคน แล้วก็พอ ปิดจบที่ด้านหลัง ใส่ถุงอื่นก็ได้ ไม่เห็นต้องใส่ถุงนี้เลย อุ้ย เอานี้ดีกว่า สติกเกอร์สุ่ม สติกเกอร์สุ่ม คือมันไม่ได้สุ่มแบบนั้นอะ มันจะเป็นกลับหลังนะทุกคน ไม่บางอันก็ไม่ได้กลับเด้อ อุ้ย ไปสักสี่อัน หนึ่ง สอง สาม อันนี้อันที่สี่อันสุดท้าย คืออันเนี้ยเอามาหายากมากเลยนะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันได้มาจาก เราเรียนจีนแล้วเราอะตอบคำถามได้แล้วครูเขาก็แจก ต่อไปเป็น เฮ้ย มีการ์ดบัตรด้วยเหรอ ไม่เอาไม่เอา เอาตัวดีๆหน่อย เอาตัวดีๆหน่อย เอาตัวตัวอะไรอะตัวตัวตัวอะไรกัน ตาลาเลโลตาลาล่า แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง เอาไปเอาไป แล้วก็สติกเกอร์วงบัสป่ะ แล้วก็สติกเกอร์วงบัส ไปสักสี่อันเหมือนเดิม อุ๊ย หล่น มันก็รวมกันไปเลย สองแล้ว อีกสอง ต่อไป อันนี้ อุ้ย ไม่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 อุ้ย สามอันเอาไปเลย แถมอีกหนึ่งอัน เอ้าหมดพอดี หมดพอดี เดี๋ยวเราก็ซื้อมาเติมลายเดิมนั่นแหละ สี่อันเอาไปเลยจ้า แล้วก็อันนี้ อันนี้ เอาใคร เอามาเลยเยอะๆ เอาไปหมดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวซื้อใหม่ เอาอันนี้ไป หมดเลย เหลืออันเดียวพอ หยุดดืดหลน เฮ้ย ไม่ดีกว่า ให้คนละสี่อัน ถ้าแพงก็ให้เยอะ เอาไป สิบนาทีละ โอ้โห เอาไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถมให้หนึ่งอัน แถมให้ทุกคนนั่นแหละ แถมให้ทุกคนเลย อันนี้ซื้อมาใหม่ จากคนที่ วี ไอ พี นะ ลายเดิมเลย เอาไปทุกลายเลย อันนี้ สีเขียวปะ เขียวยังไม่ได้ เขียวยังไม่ได้ไหนยังไม่ได้อีก อันนี้ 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 อันนี้สีขาว แล้วก็ แล้วก็ไหน อันนี้ อันนี้ แล้วก็นี้ เหนื่อยมาก อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งแผ่นนะ หนึ่งอัน อุ้ย อุ้ย แล้วก็ให้นี้อีกดีกว่า สติกเกอร์จุ่ม สติกเกอร์จุ่ม ไม่ต้องกลัวเสียดาย อันนี้อันใหญ่ อันใหญ่ อุ๊ย เอาไปอีกสักประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย ให้อีกหนึ่งอันแล้วกัน อุ๊ย หมดพอดี เพิ่งทำคลิปแรกหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหรอก โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้เด้อ <laughs> นี่คือ กล้องที่เราวาง เนี่ย คิตตี้ แล้วเราก็เอา iPad วางตรงเนี้ย แบบเนี้ย โอ้ งั้นสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย